พรไพรเพชรดำเนินนักร้องลูกทุ่งในตำนานที่มีชื่อเสียงโด่งดังสุดๆจากวลีในเพลงน้ำลงนกร้องซึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์มนต์รักลูกทุ่งที่ร้องว่า
นกกระปูตาแดงน้ำแห้งก็ตาย นกกระปูตาแดงน้ำแห้งก็ตาย
และมีผลงานเพลงเด่นๆอื่นๆเช่นเพลงหนองหานสะอื้นเล็กจ๋างานนักร้องดอกรักแห้งแล้วเป็นต้นพรไพรเพชรดำเนินมีชื่อจริงว่าวันชัยเจริญชนเกิดเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2491 ที่ตำบลขุนพิทักษ์อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีพ่อชื่อสัมปันนังแม่ชื่อทองเจือเจริญชนมีพี่น้องทั้งหมด 6 คนเป็นคนที่ 3 พ่อแม่มีอาชีพทำสวนและค้าขายเล็กๆน้อยๆจบการศึกษาชั้นประถมปีที่ 4 ที่โรงเรียนวัดหลัก 6 รัตนารามตำบลดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีชีวิตในวัยหนุ่มชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจนักร้องคนโปรดของเขาคือเบนจามินและสุรพลสมบัติเจริญซึ่งซุ้มเสียงของเขาก็คล้ายกับสุรพลจนเพื่อนๆเรียกเขาว่าสุรพลน้อยมีงานประกวดร้องเพลงที่ไหนก็จะไปประกวดกับเขาทุกที่และคว้ารางวัลชนะเลิศมาเกือบทุกที่เส้นทางการเป็นนักร้องเกิดขึ้นเมื่อวันหนึ่งในปี 2510 ขณะเขาอายุได้ 19 ปีได้ทราบข่าวจากทางสถานีวิทยุยานเกราะบางกระบือว่าอาจารย์จำรัดวิภาตวัฒน์รับสมัครประกวดร้องเพลงจึงเดินทางเข้ากรุงเทพและไปสมัครด้วยวันนั้นมีนักร้องมาสมัครทั้งหมด1,000 กว่าคนเขาขึ้นร้องประกวดด้วยเพลงแฟนจ๋าของสุรพลสมบัติเจริญร้องเสร็จก็กลับไปฟังผลอยู่ที่บ้านคณะกรรมการประกาศผลการประกวดเป็นระยะจาก1,000 คนก็เหลือ100 คนแล้วก็มาเหลือ10 คนจนกระทั่งเหลือ5 คนและสุดท้ายก็เหลือตำแหน่งชนะเลิศเพียงคนเดียวปรากฏว่าวันชัยเจริญชนเป็นผู้ชนะเลิศได้รับรางวัลสร้อยคอทองคำหนัก3 บาทครูจำรัดจึงรับเขามาเป็นนักร้องและให้อยู่กับวงดนตรีเตือนใจบุญพระรักษาซึ่งตอนนั้นครูจำรัดได้วางมือจากการเป็นหัวหน้าวงและมอบหมายให้เตือนใจเป็นผู้รับผิดชอบดูแลแทนเขาอยู่กับวงเตือนใจบุญพระรักษาได้ประมาณ1 ปีได้บันทึกเสียงเพลงแรกชื่อเพลงว่ามีแต่ใจให้เธอซึ่งเป็นผลงานการประพันธ์ของรุ่งทิพย์ธารทองโดยใช้ชื่อนักร้องว่าพรไพรเพชรดำเนินซึ่งเป็นชื่อที่เขาตั้งเองต่อมาก็ได้บันทึกเพลงทรงมากันหัวใจเปลี่ยวของสำนึกปราโมทเพลงหนองหานสะอื้นเล็กสุดที่รักรักเก่าที่ขอนแก่นกรุงเทพกรุงธนกลืนน้ำลายผลงานของอาจารย์สงเคราะห์สมรรถภาพงษ์และก็เพลงงานนักร้องของครูสุรินทร์ภาคสิริซึ่งเพลงนี้ได้รับรางวัลด้วยต่อมาเมื่อปี 2513 ลาออกจากวงเตือนใจมาอยู่กับวงศรีไพรใจพระซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่ครูรังสีทัศนพยัคฆ์กำลังจะสร้างภาพยนตร์เรื่องมนต์รักลูกทุ่งศรีไพรใจพระมีความเมตตาต่อพรไพรมากจึงไปปรึกษาครูรังสีว่าขอให้พรไพรได้ร่วมแสดงและร้องเพลงประกอบในเรื่องมนต์รักลูกทุ่งได้ไหมครูรังสีตกลงและบอกว่ามีอยู่เพลงหนึ่งที่ครูไพบูลย์แต่งชื่อเพลงว่าน้ำลงนกร้องตอนแรกจะให้บรรจบเจริญพรร้องแต่บรรจบได้ร้องหลายเพลงแล้วจึงเปลี่ยนมาให้พรไพร ร้องเพลงนี้แทนพรไพรเพชรดำเนินได้ไปต่อเพลงนี้ตัวต่อตัวกับครูไพบูลย์บุตรขันจนร้องได้คล่องและถึงวันบันทึกเสียงครูไพบูลย์ก็ได้ไปดูการบันทึกเสียงด้วยตนเองและครูไพบูลย์ได้เป็นผู้ร้องเสียงปูดปูดปูดในเพลงด้วย ปรากฏว่าเพลงน้ำลงนกร้องของครูไพบูลย์บุตรขันทำให้ชื่อเสียงของพรไพรเพชรดำเนินโด่งดังเป็นอย่างมากเขาจึงนับถือศรีไพรใจพระเป็นครูคนที่สองเพราะเป็นผู้ให้ทั้งโอกาสร้องเพลงแนะนำเข้าสู่วงการภาพยนตร์และได้แนะนำให้รู้จักครูไพบูลย์หลังจากนั้นพรไพรก็ยังได้ร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องมนต์รักจากใจและได้ร้องเพลงประกอบชื่อเพลงดอกรักแห้งแล้วที่แต่งโดยครูสุรินทร์ภาคสิริอีกด้วยในปี 2515 ก็ลาออกจากวงศรีไพรมาร้องอยู่ที่ห้องอาหารนวลศรีข้างๆศาลาเฉลิมไทยร้องเพลงอยู่ห้องอาหาร 2-3 ปีพรรคพวกก็ชวนกันออกมาตั้งวงเป็นของตัวเองพรรคพวกที่ว่านี้ก็มีโผผินพรสุพรรณสมศักดิ์มาลัยบุตรจรัญพลับจันทร์โดยโผผินพรสุพรรณเป็นผู้แต่งเพลงส่วนสมศักดิ์มาลัยบุตรและจรัญพลับจันทร์เป็นผู้ช่วยกันออกทุนและจัดรายการวิทยุนำเพลงไปเปิดในรายการเพื่อโปรโมทนักร้องที่มาร่วมก็ยังไม่ค่อยมีมากนักในตอนนั้นมีสอนเพชรสนสุพรรณซึ่งตอนนั้นใช้ชื่อว่าบุญทันคล้ายละมั่งซึ่งครูโผผินเป็นคนนำมานอกจากนั้นก็มีมนัสลูกสองพี่น้องก้องกำจายเป็นต้นวงดนตรีพรภัยเพชรดำเนินตั้งอยู่ได้ประมาณ 5-6 ปีก็เลิกอย่างถาวรเขาก็หันกลับมาร้องเพลงห้องอาหารเหมือนเดิมโดยยึดเอาห้องอาหารเรือนไทยแถวแถวปิ่นเกล้าเป็นหลักและรับเชิญร้องงานทั่วไปเรื่อยมาเมื่อต้นปี 2551 พรไพรเพชรดำเนินล้มป่วยลงด้วยโรคหัวใจอาการหนักสาหัสพอสมควรและเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชเดือนกว่าหมอได้ผ่าตัดทำบายพาสและใส่กล่องหัวใจเทียมไว้ให้เพื่อช่วยในการหายใจพออาการเริ่มทุเลาหมอก็ให้กลับไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านโดยมีคุณวิภาจงจิระมงคลชัยภรรยาคอยดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดพออาการดีขึ้นเขาก็ไม่ทอดทิ้งแฟนเพลงยังรับเชิญร้องเพลงตามงานต่างๆให้แฟนเพลงได้ชื่นใจตลอดมาเมื่อมีอาการทางหัวใจเขาก็ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลศิริราชเป็นครั้งคราวจนกระทั่งเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์เวลา 6 โมงเช้าเขามีอาการหายใจไม่ค่อยออกและเป็นวันที่หมอนัดพอดีภรรยาจึงนำส่งโรงพยาบาลศิริราชพอไปถึงโรงพยาบาลเขามีอาการหัวใจล้มเหลวหมอต้องนำเข้าห้องฉุกเฉินและทำการปั๊มหัวใจจนอาการดีขึ้นและต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเวลาผ่านมา2 อาทิตย์อาการก็ดีขึ้นสภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นจนคุณหมอตัดสินใจนัดแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเพื่อมาทำการผ่าตัดใส่หัวใจเทียมใหม่ให้ในอาทิตย์หน้าพรไพรเพชรดำเนินกำลังจะได้ออกจากโรงพยาบาลอยู่แล้วหลังจากที่ถูกนำตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชตั้งแต่เช้ามืดของวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปี 2558 ด้วยอาการหายใจติดขัดจากการป่วยโรคเส้นเลือดหัวใจตีบไตวายและปอดติดเชื้ออย่างรุนแรงรักษาผ่านมา 2-3 เดือนอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนางวิภาจงจิระมงคลชัยภรรยาของพรไพรเพชรดำเนินเปิดเผยว่าจริงๆแล้ววันที่ 6 เมษายน ปี 2558 สามีต้องออกจากโรงพยาบาลเนื่องจากอาการดีขึ้นแล้วซึ่งเจ้าตัวก็ดีใจมากที่จะได้กลับบ้านกระทั่งเวลาประมาณ 3 ทุ่มสามีได้โทรมาหาบอกว่าคิดถึงให้ไปหาที่โรงพยาบาลหน่อยตนจึงบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เจอกันแล้วแต่ก็ตัดสินใจกลับไปที่โรงพยาบาลแล้วก็พบว่านักร้องดังเสียชีวิตแล้วเมื่อเวลา 4:00 ของคืนวันที่ 6 เมษายน ปี 2558 ด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันซึ่งหมอก็พยายามปั๊มหัวใจช่วยเหลือแต่ก็ไม่เป็นผลแต่อย่างใดพรไพรเพชรดำเนินจากไปในวัย 68 ปีท่ามกลางความโศกเศร้าอาลัยของญาติมิตรและแฟนเพลงขนาดแท้ขอขอบคุณอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงที่เอื้อเฟื้อข้อมูลให้เราได้นำมาเล่าขานตำนานเพลงขอบคุณมากครับ